หาองม่เป็นงที่หมอมฉันเล่า <S <S เ,าเียนะบยาขา้โอ้ย, <S <S หหยบูเจละคนมาราคกานดาดนี้เชิเียนใจ<ห>เย็นๆไปเถิ น้องอย่านี่มันต้องลุยเลยอีก้อดกับพี่อีกนี่พี่ว่าน้ำย่อมาเติมน้ำบ่งเห็นด้วยไหมคะยังไงมองฉันขอสไปหาหนามเลยนะพระโจกขาดจนเกิดคือว่ามองันล้อเล่นว่าแต่ว่าเราจะย่อกลับยังไงเราระโจกขาดนั่นละสิผู้เจ้าช่วยเราคิดหน่อยสิสมองไม่แนงเลยบอกว่านึกออกแล้วพี่คะนึกออกว่าไอ้ลูกไทยก็นแม่มาเกับเจ้าหญิงชนะชัแผ่นอะไร ลูกก็ใช้แผนนันเ่งานคืนรสิเองคะแคนเองโบนี่แอบเก็บเอาไว้บอกใครไม่ได้ทั้งนั้นแ้าเพียงแหมองยิงขฉันอารมณ์ดีแเปก้และรบสนหนามล่ะนี่เรานั่งหน่อยเหมือนเมื่อก่อนดีแคไ้บอกแลเขาบอว่าหมดยังเหลืออีกหนึ่งต่างหนั่นสิยิ่ท่านแม่บัวรด้จับสินแมตลอดชีวิตนะเราก็คมีความสุขมากกว่าดีอีกเยอะเลยลย นตายยากจริงๆจริงนะรู้ว่าผมจะจำสินจะไปกี่วันมีอะไรเป็นไปอย่างนั้นหรือไม่คะไม่มีเช่นไรคือเราเป็นหัวหลวมของจิโนและคอนเหมือนเดิมไม่มีเลยเจ้าค่ะเราสองคนไม่เคยที่กำจัดท่านเลยอ่ะไม่มีอะไรนะถ้าจัดการเอ่อกำจัดพวกนักถ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเออเออนั้นส๊อ ะสิว่าดาวใจระเบิดรักกันขึ้นบ่าแหรือยังระเบียรบอกหน่อยสิอย่องเลยนี่เราขว่ากเราแต่ไม่สำเร็จนะก็จะใช้เล่ถ้าไม่ได้เลือกก็ต้องใช้ก่นและถ้าไม่ได้ทั้งเล่ทั้งก่นก็คงจะต้องใช้เออไอหมอนเช่นอย่างนั้นแหละแหมเรจะรู้ดีนะแหมเมื่อพอจะรู้ตัวแปลกฮะจะรู้สึกว่าองหญิงใหญ่ผมเช่นคุมเกินไปหน่อยดูา หนากลังกับตระหนักเี่เอวที่เจ้าเนี่ยมันก็เกิใข้าเด็ของเจ้าเสอีกได้มอมท่ันแก่แฉลเอ็งแะเพคะนี่แม่มอมท่ันเห็นบอกว่าดังแะใชคนบางคค่ไปเลยนะมเกิดตาหาผู้ป ามคำสั่งที่เราสั่งแล้วช่วยจะเป็นหัวหนุมแล้วก็ปลดเจ้าได้เช่นไก่คะองหญิงมอมเชนผิดไปแล้วเจ้าไม่เลยเป็นข้าองค์หญิงทำยังไงก็ได้แค่พี่เรื่องของตุ้ยที่มดให้รักของพี่คนเดียวเท่านั้นรับทราบไม่เป็นข้าองค์หญิงคิดว่คนยังขาดรอจ่าและนางองค์หญิงวันใดเจ้าคิดจะหักหลังข้าวันนั้นพวกจะเสียใจ สบายจริงจริ่งใสบายอะไรอย่างนี้ข้าอีกนิดเงอย่างเงยอี่าสีสันาวานก็ไม่ต้องทำเสียงเคืนขนาดนั้นก็ได้จะนด้แค่แปลงผลห้แค่เฉยเดี๋ยวเด็กๆท่านจะเข้าใจผิดได้นะแม่ฉันสาบมนรอรอย่างนี้ได้อาบน้ำสร้างคนเป็นใครก็ต้องเผลอมีความสุขจะให้นักเซ็งเหมือนไข่บางคนได้ไงโทษทีนะมีเราเซ็งอะไรยิ้มไม่ออกค่ะ โทษพระองค์ทำใจเธอจนปานนี้แล้วพวกเราไม่มีทางได้กลับคารบอีกแล้วเนินลสิพระเจ้าข้าขนาดม่อมฉันเองยังเริ่มติดสำเนึงเนินๆของทิ่นี่เลยเดี๋ยวฮัลโหลเทสฮัลโหลเทสดูไม่หรอกตราบใด้นที่พระทิงขึ้นอยู่ทางทิศตะวันออกความหวังของเราก็ยังเจอจ้าอยู่เสมอ เอามากละไหนเหลาเฮ้ยทำดันนาพระองค์หลายเดือนไม่เราคิดแผนดีแทบทุกวันเลยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่สำเร็จสักแห่เฮ้ยไม่ให้บริจาคเงินทัพทงดีแล่ไอ้ที่พูดเจ้าว่างแล้วนะนั่นอะไรหรอพระองค์อ๋ออะไรสงสัยจะเป็นพวกลูกเขียบละมั้งมีลูกเขียบอะไรตบต่อแดดใจอย่างนี้ว่าคงไม่ใช่มาดูจากการเปิดตัวละมั่งฉันว่าเป็น มันจะไปอะไรก็ช่างเพ้มาแล้วเร็วรุดออกไปหออหงอดไปถึงนี่ดูองฉันว่าไม่ใช่อยาทิ้ติดตามต่อหน้ากันมากกว่านนไม่ว่าจะเป็นใครเอาไว้ติดตาม